งานจะออกประกวดแล้ว
ครับมาเบิ่งสวนของลุงแปงนี่ครับบอนไซของลุงแปงนี่ครับงามงามครับรับอนุญาตเพิ่นแล้วเด้อครับ งามอู้ครับมาเบิ่งต้นสนต้นนี้นำกันครับงามอีหลีครับ นี่เป็นไม้ประกวดเพิ่นเลยเด้อครับเนี่ยเพิ่นสิเอาไปประกวดอยู่ครับ มื้อวันแรงงานครับองค์การบริหารส่วนตำบลเขาแลงครับ ผู้ใดอยากมาเบิ่งมาเบิ่งได้ครับวันแรงงานนี่ครับเพิ่นประกวดกันทุกปีเลยบ่ลุง
ทุกปี
ทุกปีเลยครับวันแรงงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลเขาแลงครับ ครับนี่ต้นสนครับ งามครับงาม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  ครับนี่งามงามงาม เดี๋ยวผมสิถ่ายคร่าวๆไปเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ ไม่ประกวดเพิ่นหลายต้นครับอยู่นี่ เพิ่นเตรียมสิไปประกวด ครับนี่ ต้นมะขามครับต้นมะขาม โอ้ต้นมะขามต้นนี้ครับ เบิ่งไปนำกันจักหน่อยครับเบิ่งไปนำกันจักหน่อยเด้อ ครับนี่ครับ ขายทุกต้นครับขายทุกต้นครับลุงเราบอกขายทุกต้น ขายทุกต้นเลยเด้อผู้ใดสนใจทักมาหาเพื่อนได้เลย ติดถนนใหญ่เลยครับบ้านลุงนี่ งามงามงามครับ หลายครับบ่ได้มีซ้ำนี่เด้อครับเต็มไปหมดเลยครับ หน้าบ้านเพิ่นก็มีครับ สุดยอดเลยครับแต่ละต้นครับนี่ ครับเบิ่งนำกันครับเบิ่งนำกันจักหน่อยเด้อครับเด้อ ครับ เบิ่งนำกันลุงแล้วก็อยู่นี่แหละครับนี่
เดี๋ยวเราจะไปประกวด
รับอนุ ครับผม ครับนี่ไม้ต้นนี้เพิ่นสิไปประกวดคือกันครับนี่องค์การบริหารส่วนตำบลเขาแหลงครับวันแรงงานครับ ผู้ใดสนใจมาเลยครับ มาเบิ่งเลยว่าไม้หมู่บ้านเพิ่นงามส่ำใดครับ นี่ครับแต่ละต้นครับสุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับไม้เพิ่นแต่ละต้น งามหมดเลยเด้อครับงามหมดเลย สุดยอดเลยครับ โอ้
สาวิตรีออกดอกเป็นต้นหนึ่งจะไปประกวด
โอ้นี่งามงามงามครับงามงาม มันมีต้นสนอยู่ข้างหน้าถนนอีกครับต้นหนึ่งงามแห้งครับ ประกวดที่กันครับ นี่ครับต้นมะขามครับ งาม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 ครับ เบิ่งต้นมะขามต้นนี้นำกันครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับ ครับนี่ ตะโกครับตะโกตะโก ครับมีต้นสนครับ ต้นสนต้นสนลุงเบอร์โทรอหย่างก่อลุง
นะ
เบอร์โทรลุง
จำไม่ได้แล้ว
อ๋อเดี๋ยวครับ ลุงเราหาเบอร์โทรครับเดี๋ยวผมสิบอกไปให้นำกันเลยครับผู้ใดสนใจทักมาบ้านเพื่อนเลยครับ รอลุงแล้วก่อนครับรอลุงแล้วก่อนครับ งามครับงาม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  เดี๋ยวผมสิพายางมาเบิ่งฝั่งนี่จักหน่อยครับ ยางมาเบิ่งฝั่งนี่นำกันจักหน่อยครับ งามครับงามทุกต้นเลยครับ ครับนี่ต้นมะขามครับต้นมะขาม แมนไปหมดเลยเด้อครับแมนไปหมดเลยตะโกครับนี่ตะโกครับ สุดยอดเลยครับ ครับนี่สุดยอดเลยตะโกเพิ่นครับ เต็มไปหมดเลยเด้อครับฟังนี่ก็แม่นบ่ลุง โอ้ ครับแต่ละต้นครับงามงามงามครับ เบิ่งนำกันไปจักหน่อยครับเบิ่งนำกันไปจักหน่อยเด้อ ครับนี่ บ้านเพิ่นติดถนนใหญ่เลยครับผู้ใดต้องการมาเลยครับขายทุกกระถางครับ ขายทุกกระถางขายทุกกระถางได้ครับนี่แม่นไปหมดเลยครับนี่ สุดยอดเลยครับเพิ่นตั้งอยู่ข้างบ้านเพิ่นครับ หน้าบ้านหลังบ้านเต็มไปหมดเลยครับไม้เพิ่นนี่ ไปมักตะโกก็มีครับ มะขามมะขามครับโอ้งามทุกต้นเลยครับไม้เพิ่นนี่งามทุกต้นเลยครับ ต้องมาเบิ่งกับตาครับจังสิหู ว่ามันงามแฮงครับ ต้นมะขามต้นนี้ครับ สุดยอดเลยครับ ครับสุดยอดเลยครับไม้มะขามเพิ่น ครับก็สิประมาณนี้แหละครับลุงเบอร์โทรหยังก่อลุง
065
065เบอร์โทรเด้อครับ
302เอ้ยมา
302
ศูนย์รอพิษ360
เบอร์เปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหม
360
21
21
46
46ยังอีกลุง
หมดแล้วเนี่ย ตัวรางเนี่ย
เดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวเด้อครับเด้อ
065
065ครับ360 2146ครับ ตัวล่างนี่บ่ลุง
ตัวราง
ครับผมโอ้ ครับครับกะประมาณนี้แหละครับคลิปนี้ครับขอบคุณหลายๆฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงครับครับขอบคุณหลายๆครับ